คุณหมอปิแอร์ นายแพทย์รูปหล่อโรงพยาบาลดัง
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
จากที่คุณไก่ภาษิตอวยพรวันเกิดหมอปิแอร์แบบหวานฉ่ำก็ไม่รู้เรียกว่าเปิดตัวหรือเปล่า คลิปนี้ไปทำความรู้จักคุณหมอปิแอร์ให้มากขึ้นกันค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศิระ ปัจจุบันเป็นอายุรแพทย์คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล แพทย์ชำนาญการอายุรศาสตร์โรคต่อมไร้ท่อ ดีกรีปริญญาบัตรบอกเลยไม่ธรรมดาค่ะเพราะคุณหมอหล่อจบจากแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และวุฒิบัตรมากมายดังนี้ สาขาอายุรศาสตร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา สาขาอายุรศาสตร์โรคต่อมไร้ท่อ เบาหวานและเมตาบอลิสม ประเทศสหรัฐอเมริกา สาขาอายุรศาสตร์ ประเทศไทย อนุสาขาอายุรศาสตร์โรคต่อมไร้ท่อและเมแทบอลิซึม ประเทศไทย ส่วนการศึกษาหลังปริญญานั้น โรคต่อมไร้ท่อและเมแทบอลิซึมที่บอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา ตำแหน่งทางวิชาการปัจจุบันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ มหาวิทยาลัยมหิดล บอกเลยว่าดีกรีแน่นจริงดูจริง กับหมอปิแอร์คุณหมอสุดหล่อ เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามกับหมอหล่อบอกต่อด้วย ทั้งหล่อทั้งครบเครื่องขนาดนี้ แอดมินเชื่อว่าทั้งสาวๆ และชาวสีรุ้งปลื้มหมอปิแอร์กันแบบสุดๆ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset